สวัสดีค่ะ พี่ณิชภามาแนะนำนะคะ คุณจะเป็นใครไม่จำกัดความรู้และไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ ทำได้ทุกคนนะคะ สามารถสร้างรายได้รับเงินล้านและตำแหน่งเงินล้านได้ทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคน เราสามารถมีตำแหน่งไม่ว่าเราจะเป็นชาวนาชาวไร่หรือชาวสวนหรือว่าคนที่ไม่มีความรู้เพียงแค่คุณอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปคุณก็มีรายได้ได้แล้วนะคะ เข้ามาทักถามกับพี่ณิชภานะคะว่าสร้างอย่างไร พี่ณิชภายินดีพาเข้ากลุ่มและสร้างรายได้นะคะ และเดือนนี้ในเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีโปรโมชั่นเพียงดำรงตำแหน่งใดก็ได้นะคะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ มีสมมุติว่าแนะนำ สอง แอล หนึ่ง ซ้าย หนึ่ง ขวา หนึ่ง นะคะ รับไปเลยค่ะ พร้อมซื้อซ้ำรักษายอด หนึ่งร้อยห้าสิบ อี วี รับแบ่ง รับส่วนแบ่งพันร้านพาร์ทเนอร์ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หมดทั้งร้านนะคะ ถ้าขายได้เท่าไหร่ในเดือนนั้นรับไปเลยค่ะ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ ไม่ ไม่ ไม่จำกัดจะกี่คนก็ช่างนะคะ หรือแนะนำ หก เอ็ม นะคะ ขวา สาม ซ้าย สาม นะคะ พิเศษสำหรับเดือนนี้เท่านั้น แนะนำ สี่ เอ็ม ขวา สอง ซ้าย สอง ก็สามารถรับรายได้ได้พร้อมกับซื้อซ้ำรักษายอดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เรามาดูผลิตภัณฑ์กันเลยค่ะไซส์ S นะคะ เกษตรอินเตอร์แพ็คที่ สิบเอ็ด นะคะ พี่ณิชภานำเลือกมาให้กับท่านเพื่อมีคุณภาพสำหรับตัวท่านเองนะคะ ได้รับ ห้าร้อย พี วี นะคะ product อาหารเสริมพืชชนิดน้ำจำนวน สี่ ชิ้น อาหารเสริมพืชแบบเกล็ดจำนวน หนึ่ง สูตร หนึ่ง นะคะ จำนวน หนึ่ง ชิ้น อาหารเสริมพืชแบบเกล็ดสูตรที่สอง จำนวน หนึ่ง ชิ้นนะคะ รายละเอียดนะคะ ใน หนึ่ง ชุดประกอบด้วยปุ๋ยชนิดน้ำจำนวนขวด สี่ ขวดนะคะ ปุ๋ยชนิดเกล็ดสูตร หนึ่ง นะคะ จำนวน หนึ่ง แพ็ค ปุ๋ยชนิดเกล็ดสูตร สอง นะคะ จำนวน หนึ่ง แพ็คค่ะ ได้รับแอนโทเค็นนะคะ สามร้อย แอนในราคาที่ถูกค่ะ อันนี้เลือกมาให้และสรรหาครบสูตรมาให้แล้วนะคะ เพื่อนๆคะ เรามาดูกันค่ะว่าเกษตรสินค้าเหล่านี้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ สามารถทำให้เรามีคุณภาพและมีรายได้ได้มาก นั่นก็คือปุ๋ยช่วยให้ท่านมีผลผลิตออกมามาก และมีจับดอกออกผลขั้วแน่น และมีรายได้ให้กับท่านนั่นก็คือบริษัทอินดีมอินเตอร์เนชั่นแนลให้ท่านเข้ามาสร้างรายได้เป็นผู้บริโภคและประชาสัมพันธ์โดยเลือกแพ็กเกจสินค้าเข้ามาใช้กับครอบครัวหรือพืชไร่พืชสวนพืชนาของท่านนั่นเองค่ะ ท่านยังสามารถสร้างรายได้ รับตำแหน่งได้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณ ใช้สินค้าหรือทำงานนี้ตลอดไปท่านก็สามารถ รับสินค้าได้เลยง่ายๆค่ะ ถ้าท่านสนใจทักเข้ามาหาพี่ณิชภานะคะ สินค้าเหล่านี้นะคะจะช่วยให้ท่านมีคุณภาพและมีน้ำหนักมีราคา ถ้าพูดถึงว่าเราผลิตเยอะราคามันถูกแต่น้ำหนักมันเยอะก็ช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะมีอาหารเสริมคนด้วยนะคะ การที่เราพูดเสริมสุขภาพของเราผลิตภัณฑ์เสริม สุขภาพนี่นะคะ ช่วยให้เรามีรายได้ ค่ะและ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเรานะคะ ก็มีสี่อย่างนะคะของคอฟฟี่นั้นก็ช่วยให้เรามีการตื่นตัวตื่นใจที่ ลุกขึ้นมา ให้หายง่วงนอนนั่นเองค่ะ แล้วไฟเบอร์นะคะเพื่อนๆช่วยให้เรามีระบบย่อยอาหารได้ง่ายขึ้นไม่ปวดไม่แสบท้องนะคะ เมื่อถึงเวลาถ้าเราจัดเวลานะคะ ช่วยให้เรามีระบบ <coughs> เวลาสร้างรายได้ได้ง่ายค่ะ <coughs> และเข้าห้องน้ำได้ เร็วขึ้นกว่าปกติแล้ว ปล่อยได้ง่ายค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์นะคะของถั่งเช่าสองกล่องนะคะ ช่วยสุขภาพให้แล้วก็ งา งาดำ และแพ็ค M นะคะไซส์ M นี้ก็ในราคาที่ช่วยให้เรามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากขึ้นทำให้เรามีรายได้นะคะ และก็ ผลผลิตของเราได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ท่าน สามารถนำไป ใช้ในการทำงานนี้ได้แบบง่ายๆนั่นก็คือเราสามารถดูแล สุขภาพของพืชเราได้นั่นเองค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะไซส์ M นั้นก็จะมีนะคะสูตรน้ำยี่สิบขวดนะคะ สูตรหนึ่ง หกแพ็คนะคะ แล้วก็สูตรสองเท่ากับหกแพ็คค่ะ อาหารเสริมสำหรับพืชชนิดน้ำเป็นชนิดเกล็ดค่ะเพื่อนๆคะทุกคน การที่เราสร้างรายได้นี้ก็ สามารถช่วยให้ครอบครัวเราและตัวเราเองมีรายได้เพิ่มขึ้น รวมทั้งน้ำหนักและผลผลิต จับขั้วได้ง่าย แล้วก็ไม่ร่วงหล่นเหนียวแน่นนะคะ และที่สำคัญเพื่อนๆคะ ถ้าเรามีผลผลิตช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นช่วงที่เปิด เปิด ให้ทุกคนได้ ออกขยายกิจการการสร้างรายได้นะคะ สินค้าก็อาจจะมีราคาที่ถูกลง แต่ว่าถ้าเราอยากได้ก็คือน้ำหนักมันก็ต้องมากขึ้น ถ้าอยากมีรายได้มากขึ้นค่ะ เราต้องใช้ผล สิน สินค้านี้นะคะ ผลผลิตก็จะมีน้ำหนักและช่วยประทังให้เรามีราคาเพิ่มขึ้นได้นั่นเองค่ะ จะดีไหมคะถ้าทุกท่านเปลี่ยนความคิดมาสร้างรายได้กับบริษัท อินดีม อินเตอร์เนชั่นแนล หรือ ไอ ดี เอ็ม Platform ค่ะ ช่วยให้เรามีกระเป๋าที่สองและสร้างรายได้ที่สาม มีขั้นที่สี่ให้มีรายได้และทุกขั้นตอนของบริษัท อินดีม อินเตอร์เนชั่นแนล หรือ ไอ ดี เอ็ม Platform นั้น ให้คุณมีรายได้ได้ทุกขั้นตอนนั่นก็คือกำไรของเรานั่นเองค่ะ การมีกำไรนะคะ เราสร้างรายได้หนึ่งเราแนะนำนะคะ ก็มีรายได้เข้ามา บริหารทีมเราก็มีรายได้เข้ามานะคะ เป็นไงคะ การสร้างรายได้เพียงเราใช้สินค้าเพียงหนึ่งไซส์เท่านั้น เราก็มีรายได้แนะนำเข้ามาได้ทุกๆคน แบบนี้ช่วยกันให้มีรายได้และเราไม่ต้องลำบากอีกต่อไปใช่ไหมคะเพื่อนๆ และสินค้าทั้งหมดนี้นะคะ พี่ณิชภาก็นำมาให้ทุกคนได้รู้ว่าสินค้าของเรานั้นมีประโยชน์กับมนุษย์ มีประโยชน์กับสัตว์นะคะ อาหารเสริมนี่ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงที่ในนาของท่านนะคะ แต่ช่วยให้ท่านมีมูลได้มากขึ้น เรามาดูแพ็กเกจของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเรานะคะ คอฟฟี่นะคะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นกระตื่นตัว แล้วโกโก้นะคะ ไฟเบอร์ แล้วก็ถั่งเช่า แล้วก็งาดำหรือ Black Ceramic วี เอส นั่นเอง เห็นไหมคะ ได้มากและเสริมให้สุขภาพของเราแข็งแรงได้ด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคน ถ้าทุกคนคิดว่าการจ้างรายได้นี้มันสุดคุ้มทักเข้ามานะคะ แต่บอกว่าถ้าคุณบอกว่าไม่มีเงินนะคะ คำนี้บอกเลยว่าพี่ณิชภาไม่เชื่อแน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เสริมสุขภาพคุณ คุณไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ไปได้เลย และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆทุกคน เราช่วยให้คุณใช้อย่างสบาย ใช้รายได้อย่างสบายและประชาสัมพันธ์อิสระแบบนี้นะคะ เราอยู่บ้านเราก็มีรายได้เช่นเดียวกัน ประชาสัมพันธ์ในคลิปในไลน์ในเฟซหรือออฟไลน์เราสามารถทักถามเขาให้มาคุยสินค้าพูดไม่เป็นเรามีพี่เลี้ยงมีโค้ชมีมาสเตอร์ไปหาค่ะ และบอกเลยว่าคุณสามารถชวนคนได้เลยนะคะ สามถึงสี่ คนหรือหรือ ห้าหก คนก็ได้ค่ะ มากกว่านี้ก็ยิ่งดีนะคะ เรามีไปหาและประชาสัมพันธ์ไปหาคุณถึงบ้านค่ะ เพราะว่าไม่ว่าใกล้หรือไกลเราจะดูจากสายเส้นทางนะคะ ว่าถ้ามีคนอยู่ใกล้เราก็จะจัดไปในตรงนั้นด้วยนะคะ มีคนทั่วประเทศที่สามารถแนะนำให้คุณเข้าไปเรียนรู้ได้ หรือทักถามจากมือถือนี้ก็ได้นะคะ พี่ณิชาภาจะพูด สินค้าชนิดหนึ่งให้ฟังนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ Black Ceramic Oil นั่นเองค่ะ นิดนึงนะคะ บรรเทาอาการปวดข้ออักเสบและรูมาตอยด์นะคะ ลดความดันบำรุงหัวใจ บำรุงสมอง ป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะคะ บำรุงผิวพรรณและเส้นผมลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง สารสกัดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Black Ceramic Oil ตา IDM นะคะ น้ำมันงาธรรมชาติกล่องหนึ่งนะคะ ห้าร้อย มก.ค่ะและงาดำมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนและข้อเสื่อมงาดำน้ำหนักเท่ากับนมวัวมีแคลเซียมสูงสุดกว่า แปด เท่านะคะ ซึ่งแคลเซียมเป็นแร่ธาตุสำคัญสำหรับกระดูกนะคะ กระดูกเราสำคัญนะคะเพื่อนๆ ถ้ามันสูญหรือเกิดการปวดเมื่อยนี่บอกเลย ถ้ากระดูกเสื่อมนี่ลำบากแน่ๆเลยนะคะ หลายๆคนอ่ะไม่อยากให้กระดูกเราต้องเสื่อมนะคะ อยากใช้ได้ตลอดชีวิตใช่ไหมคะ และต่อมานะคะ ไซส์ L เรามาดูแพ็กเกจไซส์ L ค่ะ ราคาเพิ่มขึ้นแต่สุดท้ายนะคะ ไซส์นี้แพ็กเกจนี้สูงสุดแล้วค่ะ สูงสุดแล้วเราใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงสุดท้ายแพ็กเกจนี้แพ็กเกจเดียวถ้าเราเลือกครั้งเดียวนะคะ ก็คือจบเลย จบเลยก็คือคุณไม่ต้องไปจ่ายอะไรอีกนะคะ คุณใช้แพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจนี้และนำแพ็กเกจนี้ สร้างรายได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ แล้วแพ็กเกจนี้นะคะมีสูตรน้ำนะคะ เกษตรอินเตอร์นะคะ สูตรน้ำท่านได้รับ สี่สิบ ขวดนะคะ สูตรหนึ่ง ได้ แปด แพ็คค่ะ สูตรสองได้ แปด แพ็คนะคะ แล้วมี แล้วมีไอ สักครู่นะคะ แล้วก็ มี point นะคะ มี point มีโทเค็นนะคะ ห้าพัน โทเค็นนะคะ แล้วก็มี พี วี อีก ห้าพัน พี วี พี วี สามารถไปสร้างบริหารทีม ได้นะคะ จับคู่เรามีรายได้นะคะ โตข้างเดียวก็มีค่ะ ถ้าคุณแนะนำมาคนหนึ่งคุณก็มีรายได้นะคะ ได้ค่าแนะนำถึง ห้าพัน บาทเลยค่ะ สำหรับแพ็คนี้นะคะ ถ้าทุกคนสนใจเข้ามาค่ะ ทักเข้ามานะคะเพื่อนๆ การเรียนรู้ของเราไม่ยากค่ะ ทำได้ทุกภาษาและคุณก็เรียนรู้ทุกภาษาพูดได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเอ๊ะฉันพูดภาษากลางไม่เป็นนะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณจะพูดภาษาไหนก็ได้ เราฟังกันรู้เรื่องและ พี่ณิชภาก็ว่าสนุกดีนะคะ ถ้าเราส่งภาษามากันได้หลายภาษาเราจะได้รู้ด้วยว่าภาษาภาคไหนเป็นแบบไหนบ้างนะคะ และที่สำคัญ บริษัท IDM นะคะ เป็นกันเองมากๆ ผลิตภัณฑ์นี้บอกยิ่งทำยิ่งอยู่ยิ่งได้ค่ะ ได้ทั้งรายได้ได้ทั้งการบริโภคได้ทั้งสุขภาพยิ่งอยู่ยิ่งแข็งแรงนะคะ การสร้างรายได้ของเราช่วยให้เราได้พบเจอและมีอัธยาศัยที่ดีด้วยค่ะ ได้พบเพื่อนใหม่ๆหลายคนนะคะ แล้วต่อไปนะคะมิตรภาพนะคะ ทั่วประเทศของเราก็จะสานสัมพันธ์ด้วยการสร้างออนไลน์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าเอ๊ะการสร้างงานถ้าเราไม่ทำงานร่วมด้วยเราสามารถจะสามัคคีได้ไหมยินดีให้คุณเข้ามาฟังนะคะ ถ้าวันไหนคุณอยากเข้ามาสร้างรายได้แบบเหนื่อยแล้วสร้างคนเดียวนะคะ เหนื่อยแล้วคุณจะเข้าร่วมด้วยก็สามารถทำได้ค่ะ จะเข้ามาเรียนรู้ก่อนหรือหลังก็ได้นะคะ หรือสมัครแล้วค่อยเรียนหรือเรียนแล้วค่อยสมัครก็ได้นะคะ เรายินดีและพร้อมให้คำแนะนำแก่ท่านทุกๆคนนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเกษตรอินเตอร์นี้ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ แล้วมีผลิตภัณฑ์นะคะ เสริมอาหารของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ พี่ณิชภาก็นำแพ็กเกจที่สามารถช่วยเราและมีประโยชน์กับเรามากๆนั่นเองนั่นค่ะ ก็คือแพ็กเกจนี้นะคะ ก็มีไฟเบอร์นะคะ ไฟเบอร์ ยี่สิบ กล่อง งาดำจำนวน ยี่สิบ กล่อง และกาแฟ สี่สิบ กล่องนะคะ แล้วรับฟรีเครื่องกรองพันล้านนะคะ นาโนนะคะ หนึ่งเครื่องเลยค่ะ เป็นไงคะ ประโยชน์ เครื่องกรองน้ำนี่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ พี่ณิชภาเองก็ยังลึกยังชอบนะคะว่าเรามีจะใช้เครื่องกรองน้ำนี้แหละ ถ้าเรามีรายได้เพิ่มขึ้น หรือว่าถ้าทุกคนนะคะ การป้องกันนะคะ อย่างเช่นสามารถยับยั้งเชื้อโรคได้ อย่างเช่นคนที่เป็นเบาหวานเป็นมะเร็งนะคะ สามารถหยุดยับยั้งเพื่อให้เชื้อโรคขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ยับยั้งให้หยุดได้ค่ะ เพื่อนๆคะ ทุกคนที่การที่เราบริโภคจะเสียดายไหมคะ ผู้สมัครนะคะ รับแอนนะคะ ห้าพัน แอนค่ะ แล้วรับ พี วี ห้าพัน พี วี นะคะ สามารถจับคู่รับ บริหารทีมและรับค่าแมทชิ่งได้นะคะ สร้างรายได้กับบริษัทอินดีมอินเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ช่วยให้เรามีรายได้หลายชั้นแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญเราไม่ต้องเดินทางนั่นเองค่ะ เราไม่ต้องเดินทางไปไกลค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณอยากพบอยากเที่ยวก็สามารถมีเที่ยว มีเที่ยวร่องน้ำเรือ เอ่อ เอ่อ เที่ยวล่องเรือนะคะ แล้วก็มี การเที่ยวต่างประเทศนะคะก็มีแพ็กเกจให้กับท่านสามารถเลือกได้สบายนะคะและมีสินค้ามากมายที่ให้เลือกนะคะที่นำมาประชาสัมพันธ์นี้ สามารถให้ท่านเข้าไปเลือกอีกนะคะในเว็บไซต์พี่ณิชภานะคะจะมีลิงก์ให้กับคุณนะคะ ลิงก์นั้นก็คุณสามารถกดได้เลยใน ลิงก์ YouTube ใน YouTube จะมีการแนะนำที่เข้าสมัครด้วยนะคะคุณอ่านเข้าไปกดไปอ่านรายละเอียดดูนะคะสามารถติดต่อได้ทางเฟซทาง ไลน์ และ YouTube และ TikTok รวมทั้งอื่นๆที่ท่านพบเจอนะคะ ท่านสามารถ กดมาสมัครมากับพี่ณิชภาในเฟซของณิชภาได้เลยนะคะถ้าท่านสนใจเข้ามา รายได้ง่ายๆเรียนง่ายนะคะเรียนที่บ้านเราก็เรียนได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งให้สวย ต้องหรูและเข้าไปบริษัทนะคะไม่ต้องค่ะเพราะบริษัท อินดีม อินเตอร์เนชั่นแนล ไม่จำกัดให้คุณ แต่งตัวแบบไหนก็ได้ค่ะและที่สำคัญสุดท้ายนะคะมีตำแหน่งให้ท่านด้วยนะคะถึง ห้าตำแหน่งนะคะเงินล้านค่ะ และสูงสุดนะคะ Royal Crown Instructor นะคะช่วยให้คุณมีรายได้สูงสุดและไม่จำกัด ด้วยนะคะ และสามารถสร้างรายได้ ตลอดชีวิตง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ชอบไหมคะเพื่อนทุกคนถ้าเราจะมีรายได้ตลอดชีวิตและสร้างรายได้ตลอดชีวิตไม่ต้องเปลี่ยนงานเลยเราทำงานนี้งานเดียวแต่สามารถหาช่องทางส่ง และเชิญชวนทุกคนเข้ามาสมัครได้นะคะ และพี่ณิชภาเองก็ยินดีต้อนรับให้คุณเข้ามาและสอนเรียนรู้ได้ทุกลูกพาลูกพาหลานจูงลูกจูงหลานมาก็ได้นะคะมาดูวิธีนะคะการสร้างรายได้หรือว่าเข้าเฟซเข้าไลน์ไม่เข้าใจโทรถามได้ค่ะหรือทักไลน์มาได้ฉัน